ก็ก็ ก็ขอบคุณนะครับเอ่อผม ผมคิดว่าทุกอย่างก็คง ก็คงทราบกันตามตามที่ทางคณะแพทย์หรือโรงพยาบาลท่าน ประกาศให้ทราบแล้ว นะครับมัน มันก็เป็นความจำเป็นตามที่หมอท่านพิจารณาแล้วครับก็ขอบคุณ
ตอนที่คุณหมอได้บอกคุณพ่อทางครอบครัวว่ายังไงบ้าง
ก็ก็ไม่มีอะไรครับก็ก็ตามนั้นนะครับ
มันเป็นหนึ่งขั้นตอนในการรักษาใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับ ก็เป็น มันก็เป็นเป็นที่สุดนะฮะที่ที่จะต้องทำครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณมากจะได้พักผ่อนกัน ครับครับ สบายครับไม่เป็นไรครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ จะได้พักผ่อนกันครับผม คนที่รู้มาก่อนแล้วพูดไม่ได้